สวัสดีครับ ได้เวลาข่าวกับ Anews Time นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คลิปนี้มาเจอกันในช่วงเช้ามืดกันเลยนะครับ ผมติดตามข่าว เกี่ยวกับการเลื่อนจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยความพิการนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ สิบ กันยายน ตารางปฏิทินการจ่ายเงิน ไม่เป็นไปตามที่กำหนด ในช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันที่ เก้า กันยายน นายลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลัง ได้มีการเปิดเผย ยืนยันนะครับว่ากรมบัญชีกลางจะยังจ่ายเงินให้กับ ผู้สูงอายุผู้พิการตามกำหนดการเดิมคือวันที่ สิบ กันยายน แต่เลื่อนไปในเวลา สิบหก นาฬิกา หลายท่านทราบ หลายท่านไม่ทราบนะครับ ได้มีการเดินทางเหมารถ บอกลูกบอกหลานให้ไปส่งเพื่อที่จะไปกดเงิน เบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยผู้พิการแต่กลับผิดหวังเมื่อไม่มีเงินเข้าบัญชี ผมเอง มีเวลาช่วงบ่ายมาอ่านคอมเมนต์ของท่านผู้ชม ให้ตามเรื่องนี้ให้ก็เลยลองไปเช็คดูก็เห็นข่าวที่นายลวรณบอกว่า กรมบัญชีกลางจะโอนในเวลา สิบหก นาฬิกาของเมื่อวานนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบ กันยายน แต่ หลังจากนั้นไม่นานครับช่วงประมาณสักก่อนเที่ยงทางด้านกรมบัญชีกลาง มีการออกประกาศเลื่อนการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการออกไปแบบไม่มีกำหนด โดยมีการวงเล็บท้ายประกาศว่าจะรีบ ดำเนินการจ่ายภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และวันนี้ล่าสุดนะครับ ผมเช็คข่าวในช่วงเวลา สามทุ่มกว่า ของคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบ กันยายน ก็ปรากฏว่า มีข่าวออกมาจากสองหน่วยงานครับ สองหน่วยงานนั้นเป็นสองหน่วยงานไหน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟัง และก็ติดตามไปด้วยกันว่ามันเชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์ อันดับแรกเลยนะครับ เป็นหน่วยงานที่ทางด้านกรมบัญชีกลางได้ กล่าวถึงในประกาศเลื่อนการจ่ายเบี้ยยังชีพ นั่นก็คือ กรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นหรือสถ.นะครับ ได้มีการ เปิดเผยใน แฟนเพจ เฟซบุ๊กท้องถิ่นไทย โดยนายประยูรรัตนเสนี อธิบดี กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหรือสถ.นะครับ ซึ่งข้อความในแฟนเพจ เฟซบุ๊กท้องถิ่นไทยระบุ เอาไว้ว่าสถ.มีความจำเป็น ต้องเลื่อนการจ่ายเงิน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้โอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณจากรายการอื่น มาจ่ายเป็นเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้ว โดยจะเร่งรัดจ่ายเงินให้แล้วเสร็จ ภายในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ นี่คือ ข้อมูลจากอธิบดีสถ.ได้เปิดเผย มีการเผยแพร่ในแฟนเพจ เฟซบุ๊กท้องถิ่นไทย นะครับ ท่านใดไม่เชื่อหรือยังไม่ชัดเจนก็สามารถไปค้นคว้าอ่านเพิ่มเติมได้ ผมเอามาฝากแล้วก็ตั้งเป็นข้อสังเกตเอาไว้นะครับ อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นบอกว่า เงินผู้สูงอายุ ได้มีการ โอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณจากรายการอื่นมาเพื่อจ่ายให้แล้ว และจะดำเนินการจ่ายให้แล้วเสร็จภายในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำคำว่า ภายในให้ดีนะครับ ผมเคยพูดมาตลอดเวลาหน่วยงานราชการออกมาให้ข่าวอะไรก็ตามเกี่ยวกับการจ่ายเงินต่างๆเนี่ย มักจะใช้คำพูดที่มันกว้างๆให้ประชาชนตีความไปเอง นะครับคำว่า จะเร่งรัดจ่ายเงินให้แล้วเสร็จภายในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นก็หมายความว่าเขาอาจจะทยอยโอนก็ได้ นะครับ ไล่ไปตั้งแต่วันนี้แหละนะครับ หลังช่วงสายๆไปเนี่ย ศุกร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนเนี่ย ไล่ไปจนถึงวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายนเนี่ย ก็เป็นได้ หรือ จะตีความไปอีกนัยยะหนึ่งว่าเขาอาจจะไปโอนในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง นู่นเลยก็ได้ สามารถเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อ อย่าเชื่อทั้งหมดให้ฟังหูไว้หูกับข้อมูลที่หน่วยงานภาครัฐให้ไว้ เท่านั้นยังไม่พอครับ ถามว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อคลิปวันนี้ว่าเชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากทางด้านของอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีการเปิดเผยข้อมูลในแฟนเพจ เฟซบุ๊กท้องถิ่นไทยแล้ว ทีนี้ เป็นหน่วยงานที่จะทำการโอนเงิน นั่นก็คือกรมบัญชีกลาง กรมบัญชีกลางได้มีการเปิดเผยข้อมูลโดยนางสาววิลาวัณย์พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางนะครับ ได้มีการเปิดเผยว่าตามที่ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหรือสถ.ได้มีการแจ้ง ทางหน้าแฟนเพจ เฟซบุ๊กท้องถิ่นไทยนั้น กรมบัญชีกลางขอเรียนว่าตามขั้นตอนการดำเนินการกรมบัญชีกลางจะต้องตรวจสอบงบประมาณ เพื่อเบิกจ่ายให้ผู้มีสิทธิ์ตามปฏิทินการจ่าย แต่เมื่อตรวจสอบงบประมาณในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าไม่เพียงพอ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจึงต้องจัดสรรเพิ่ม กรมบัญชีกลางจึงจะสามารถจ่ายเงินได้ ทั้งนี้กรมบัญชีกลางห่วงใยและเข้าใจในความจำเป็นของผู้มีสิทธิ์ทุกท่าน เมื่อสถ.ได้รับงบประมาณเรียบร้อยแล้ว กรมบัญชีกลางจะดำเนินการจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์อย่างเร่งด่วนต่อไป ภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห หกสิบสาม ขอให้ติดตามข่าวสารจากทาง เฟซบุ๊ก กรมบัญชีกลางอย่างใกล้ชิด หรือสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการ ท่านผู้ชม ฟังข้อมูลจากสองหน่วยงานนี้ เห็นอะไรที่มันผิดสังเกตไหมครับ หลายคนอาจจะแค่อ่านผ่านๆฟังผ่านๆแล้วก็คิดว่าเขาจะจ่ายให้ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน แต่ถ้าหากว่าเราอ่านข้อความในแฟนเพจ เฟซบุ๊กท้องถิ่นไทย ซึ่งเปิดเผยข้อมูลของนายประยูรรัตนเสนีอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหรือสถ.แล้วเนี่ย เขาจะระบุไว้เลยนะครับบอกว่า มีการโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณจากรายการอื่นมาจ่ายเป็นเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วโดยจะเร่งรัดจ่ายเงินให้แล้วเสร็จภายในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความหมายก็คือที่ผมตีความให้ ในประโยคก่อนหน้านั้นว่ามันเป็นไปได้ทั้งหมดที่เขาจะทยอยโอนก็ได้หรือจะไปโอนในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนทีเดียวเลยก็ได้ สำหรับคนที่ยังไม่ได้เงิน ส่วนข้อมูลจากทางกรมบัญชีกลางคนที่ทำหน้าที่โอนหน่วยงานที่ทำหน้าที่โอน กลับไม่ได้ระบุวันเอาไว้ เช่นเดียวกับที่ อธิบดีสถ.บอก นะครับ นางสาววิลาวัณย์พญาน้อยนะครับรองอธิบดีกรมบัญชีกลางก็ยัง ยืนยันตามประกาศที่ผมขึ้นให้ดูตามหน้าจอเลยนะครับยืนยันตามประกาศว่า จะ เร่ง โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ภายในเดือนกันยายน เห็นไหมครับ กรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นบอกว่า จะโอนให้แล้วเสร็จภายใน ยี่สิบสอง กันยาแต่กรมบัญชีกลางหน่วยงานที่จะทำการโอนเงิน กลับไม่กล้าฟันธงว่าจะโอนให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนแต่ระบุเอาไว้คือเดือนกันยายน อย่าลืมนะครับเดือนสิงหาคมมีท่านผู้ชมให้ข้อมูลมาแล้วว่า ได้รับเงิน ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม เพราะฉะนั้นเดือนกันยายนนี้ก็ยังจะต้องจับตาติดตามกันต่อไปนะครับข้อมูลข่าวสารวันนี้ผมเอามาฝากตั้งแต่ช่วงเช้ามืดก็ฟังเอาไว้เป็นข้อมูลนะครับไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับตื่นไปทำงานก็ทำงานกันให้มีความสุขตามปกติ ส่วนเรื่องข่าวสารผมจะติดตามให้อย่างใกล้ชิดหากมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะรีบนำมารายงานให้ทุกท่านทราบเพราะนั้นวันนี้ตามชื่อคลิป เลยนะครับว่า เชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์ กับข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐทั้งสองหน่วยนี้ที่ดูแลการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและก็เบี้ยความพิการ ติดตามกันต่อไปครับ หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกระบอกเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังเดือดร้อนและรอคอยความช่วยเหลืออยู่พบกันใหม่โอกาสหน้ากับการรายงานข่าวจาก Anews Time สวัสดีครับ พบกับสวนอาหารแอบแซบบ้านทุ่งเจ๊ป้อม บรรยากาศดี ดนตรีเยี่ยม อาหารแซบฟรีคาราโอเกะและเค้กวันเกิด รับจัดงานเลี้ยงทุกชนิด สำรองที่ล่วงหน้าโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เข้าข้างซอยเทสโก้โลตัสอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด หรือเพียงแค่ปักหมุดแอบแซบบ้านทุ่งใน Google Map ก็เจอแล้ว